แล้วก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับวูคองชาแนลเช่นเคย อยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาเทรดตัวนักเตะนะครับ 97 ถึง 99 เลยครับ ซึ่งใช้ไอ้นักเตะ OVR 95 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็มีครบแล้วนะครับ 4 ตัวครับ ไปครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไม่ต้องรอช้าครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไม่รอครับ ซึ่งเราจะใช้เทคนิคนี้นะครับ สามแสงทแยงมุม ซึ่งผมได้มาจากช่องหนึ่งครับ หมูอีททีวีครับ ฝากด้วยครับ แสงที่ 2 ครับผม แสงที่ 3 ครับ ไปนะครับ มาดูกันว่าจะได้นะครับ เยอรมันครับผม CB ครับผม ดอร์ทมุนด์ครับ ใครครับเนี่ย สล็อตเบก โอ้ OVR 98 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เราไปดูสแต็กข้างในดีกว่า โอ้ ฝีเท้า 90 ตั้งรับ 101 ก็โอเคครับ โอเค ได้อยู่ ผ่าน การตั้งรับ 100 อัพ 100 อัพ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ตัวนี้ โอเค ผ่านเลยครับ สกิลมูฟก็ โอ้ เยอะครับ ห้าสกิลมูฟ ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าผ่านครับ ผ่าน เอาละครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ายังไงถ้าอยากให้เปิดแพ็คไหน คอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณครับ